ไบร์ทเป็นไงคะวันนี้กับผลงานภาพยนตร์
ครับผม ครับก็เป็นภาพยนตร์เรื่องเรื่อง
เปิดตัวแล้ว
Exit นะครับก็เปิดตัวแล้ววันนี้บวงสรวงวันแรกครับก็อีกสามวันเปิดกล้องวันแรกครับผมก็เป็น อีกหนึ่งผลงานนะครับที่แบบว่าไบร์ทอยากจะทำแล้วก็ได้ทำในปีนี้ด้วยครับก็เป็น ยังไม่เคยถ่ายหนังเลยก็เป็นเรื่องแรกเลยครับ
วันนี้เราเตรียมตัวยังไงบ้างคะกับ ภาพยนตร์เรื่องนี้กับบทบาทที่เราได้รับ
ครับผมก็จริงๆทุกคนนัดเวิร์กช็อปกันหมดเลยครับก็เวิร์กช็อปกันประมาณนึงเลยครับแล้วก็เข้มข้นมากๆแต่ละตัวละครก็อย่างที่บอกไปก็คือ character เด่นๆทั้งนั้นเลยครับแต่ละคนแล้วไบร์ทเล่นกับไบร์ทรับบทเป็นเออเบนนะครับก็จะเล่นกับ มุกวรณิตนะครับก็รับบทเป็นแอลมุกก็จะเป็นคนแบบไม่สามารถพูดได้ก็ต้องใช้ภาษามือซึ่งตอนแรก คือมุกเขาเก่งมากเขาทำภาษามือได้แบบคล่องมากๆเลยแล้วแบบเวลาเข้าซีนเนี่ยบางทีเขาต้องใช้ภาษามือ ครั้งแรกไปแล้วเขาทำภาษามือกับเราอ่ะ เราก็ไม่เข้าใจว่าเขาพูดว่าอะไรจนเราเขาต้องแบบอธิบายเราด้วยอะไรเงี้ยก็เวิร์กช็อปครับผมก็ดีมากๆครับ
งั้นแสดงว่าไปก็ต้องเรียนภาษามือเพิ่มเติมด้วย
ไม่ไม่เท่าไม่ไม่ไม่เท่ามุกครับผมก็คือแบบบางทีบางทีเราคุยกับเขาเขาก็จะแบบแรกๆเขาก็จะบอกว่าเขาพูดว่าอะไรอะไรเงี้ยพอเราพอจำท่าทางได้ว่าแบบเออจบยังไงแบบไหนอะไรยังไงก็ก็ดีขึ้นครับ
อ่ะ หนังมันก็จะต้องมีความแบบด้วยจอขนาดจอที่มันใหญ่ขึ้นอะไรขึ้นกับความละเอียดของการเล่นเราแบบว่า
ครับ
ได้มีการเตรียมพร้อมยังไงบ้างไหมหรือว่าศึกษาหาข้อมูลอะไรเพิ่มบ้างไหม
ก็อย่างที่บอกไปก็ก็ ก็จริงๆแล้ว ก็มีช่วงเวิร์กช็อปเนี่ยครับก็แบบมีการคุยกับผู้กำกับนู่นนี่นั่นเยอะขึ้นครับแล้วก็มีการไปดูหนังแนวนี้เพิ่มมากขึ้นประมาณนั้นครับ
แล้ว character ที่ไปได้รับกับเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
เออ character ของเบนก็จะเป็นแบบคือเรื่องนี้จะเป็นเรื่องของ เด็กนักเรียนประมาณแบบช่วงม ห้าม หกอะไรเงี้ยครับที่เออเข้าไปเล่นในสวนสนุกอะไรเงี้ยแล้วก็ จะโดน ไม่รู้ว่า spoil ได้หรือเปล่าก็จะโดนแบบค่อยๆหายไปทีละคนนู่นนี่นั่นหรืออะไรอย่างงี้ก็จะแบบมี การเล่นเกมต่างๆซึ่งใครแพ้ก็อาจจะแบบโดนกำจัดออกไปอะไรประมาณนี้ครับก็ เอ่อ character ของตัวเบนก็จะเป็นคนที่ มีเป้าหมายของตัวเองสูงสุดโดยที่แบบ จะบอกว่าไม่สนใจใครเลยก็ไม่ได้เพราะว่าก็สนใจบางคนอยู่บ้างเนี่ยแต่ว่าเขาก็จะทำทุกๆอย่างเพื่อแบบเป้าหมายของตัวเองซะส่วนใหญ่ครับ
อืม อ่ะวันนี้บวงสรวงก็มีแบบแฟนๆมาให้กำลังใจอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ น่ารักมากแฟนๆเมื่อกี้ก็ตอนที่ สวัสดีหรือว่าอะไรสักอย่างเขาก็ช่วย วิดวัดด้วยอะไรเงี้ยครับก็น่ารักมากๆอะไรเงี้ยใช่ครับ
ก็พูดกับช่วงนี้เห็นแบบว่าไบร์ทผ่านหน้าไทม์ไลน์ใน X ที่บอกว่าแบบเออไบร์ทมีแบบว่าเอาน้ำไปฝากแฟนๆแฟนเขาก็แบบเออ
อ๋อ อ๋อ
appreciate มากที่แบบว่า
โอ้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณ
โน้แฟน
ก็อย่างที่เคยบอกไปครับคือไบร์ทรู้สึกว่าแบบเราเหมือนเขามาหาเราแล้วอะแล้วเราไม่ไม่ควรแบบได้รับอย่างเดียวเราก็ควรให้เขาด้วยวันนั้นก็เป็นงานแบบเตะบอลช่องช่องสามอะไรเงี้ยครับก็ เราเห็นตอนแรกเราเอายาดมไปให้เขาแล้วเนี่ยเพราะว่ากันแบบกลัวจะเป็นลมกลัวจะอะไรแล้วแบบรู้สึกว่าแบบมันร้อนมากๆเราก็เลยสั่งชานมไปให้เขาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เออ
เห็นอยู่เป็นคนชอบซื้อของฝากแฟนๆเหมือนกันนะเห็นมีสมงสบู่แชมพู
เพราะว่า อ๋อใช่ครับช่วงนั้นก็เหมือนเหมือนเรารู้สึกว่าเหมือนแฟนคลับเขาก็ช่วยเราเนาะในการแบบปั่นทวิตต่างๆหรือแบบแชร์เราต่างๆหรือว่าแบบเวลาแบบมาหาเราก็ซื้อของซื้อของมาให้เหมือนแบบอย่างวันนั้นที่เป็นสบู่ก็เหมือนเขาทวิตเรื่องที่แบบเราหล่อสะอาดอะไรเงี้ย
อ๋อ
เราก็เลยเออ ตลกตลกว่าเป็นแบบเออซื้อสบู่อะไรให้แฟนๆอะไรอย่างนั้นใช่ครับใช่ครับแต่ก็
อาบน้ำวันละห้ารอบ
อย่างนี้เราอย่างนี้เราต้องใช้ว่าแบบพี่ไบร์ทสายเปย์อะไรหรือเปล่า
ครับผม ไม่ได้เปย์เลยเรารู้สึกว่าแบบว่าเรา มีกันและกันมากกว่าเหมือนแฟนคลับก็ทำให้เราเราก็ทำให้แฟนคลับอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
อ่าฮะ อ่ะตั้งแต่ครึ่งปีที่ผ่านมาจนมาถึงปีนี้ก็คุณก็มีผลงานต่อเนื่องให้แฟนๆได้ติดตามตลอดเลย
ครับ ครับผม
อืมเราเราแบบว่าอยากขอบคุณยังไงกับแฟนๆบ้างที่สนับสนุนเรา
ครับก็อยากขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับไบร์ทรู้สึกว่าการที่ไบร์ทมายืนอยู่ตรงนี้หรือว่ามีผลงานต่อเนื่องได้ก็เป็นเพราะแบบแฟนๆที่แบบว่าคอยช่วย support เรื่อยๆคอยช่วยแชร์หรือว่าช่วยเวลาแบบพูดถึงหรือแบบไปขายงานให้หรือว่าเวลาไปทำงานออกอีเวนต์ต่างๆเงี้ยครับเขาก็จะช่วยขายหมายความว่าช่วยขายสินค้าด้วยแล้วก็ช่วยแบบว่าทำให้บรรยากาศตรงนั้นมันดีขึ้นเหมือนแบบว่าลูกค้าก็ชอบแล้วก็แบบ
อืม
พี่ๆทุกคนก็แบบว่า happy อะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องขอบคุณแฟนๆมากๆเลยครับ
อืมแล้วเวลาไปออกงานอะไรเงี้ยเจอเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็บอกว่าโอ๊ยคุณแบบเป็นเคมีสาธารณะเหมือนกันนะ
อ๋อแล้วครับอันนี้ไม่รู้เลยครับไม่รู้อันนี้ไม่รู้เลยครับ
เออแบบว่าไปแบบอยู่แบบเอ้ยเจอหลายๆคนไม่ว่าจะแบบไปเข้าคู่กับนักแสดงชายหรือนัก
อ่า
อ่าท่านไหน
แสดงหญิงก็แบบได
ครับ
ก็ดูเป็นเค้มีอะเขาไม่
จริงๆเราก็คุยปกตินะแบบหมายความว่าเราก็ เหมือนเราก็พูดคุยกันปกติแต่ไม่แน่ใจว่า เวลาคนเห็นจะเป็นแบบเคมีสาธารณะคือแบบยังไงอะไรยังไงแล้วก็เหมือนน้องเขาก็ทุกๆคนก็คุยกับเราดีเราก็คุยกับเขาดีมันก็น่าจะโอเคหมดครับ
อืมเรียกได้ว่านอกจากเราคุณก็เป็นคนแบบ take care ไม่ว่าแบบจะรู้จักใหม่หรือว่าแบบอะไรอย่างงี้
อ๋อ ครับก็ไปรู้สึกว่าเหมือน เราช่วยกันดูแลมากกว่าไม่ใช่แค่เราดูแลเขาแต่ว่าโอเคเวลาแบบมีอะไรเราก็เราก็บอกเขาหรือเวลาเขามีอะไรเขาก็บอกเรา ช่วยกันหมายความว่าตอน on stage มันก็อาจจะอยู่ด้วยกันสองคนเนาะเวลาแบบอยู่บนเวทีหรืออยู่แบบเวลางานอะไรเงี้ยเวลาอยู่ด้วยกันสองสามคนบางทีเราก็ต้องช่วยกันดูแลกันเองอะไรเงี้ยครับก็ก็ดีครับก็น่ารักดีครับ
อืม
อืมแล้วกับซีรีส์เรื่องนี้ไปแบบถือว่าเป็นเพื่อนใหม่ๆกับทั้งหมด
อ่า
อุ้ยหมดเลยครับยกเว้นเอ่อพี่ออกัสเพราะว่าพี่ออกัสเคยเจอกันอยู่แล้วตามช่องแล้วก็เออเป็นรุ่นพี่คณะด้วยอะไรเงี้ยก็จะแบบเออเจอกันอยู่บ้างอยู่แล้วครับแต่ว่านอกนั้นก็เป็นเพื่อนใหม่หมดเลยแต่ว่าทุกคนน่ารักมากแรกๆก็จะเกรงๆหน่อยวันแรกๆก็จะแบบว่า
เลยไหม
เหมือนแยกๆกลุ่มกันหน่อยนิดนึงแบบเออผู้ชายก็นั่งกับผู้ชายผู้หญิงก็นั่งกับผู้หญิงจนแบบพี่วิลเลียมกับพี่เฟรมบอกว่าไม่ได้เราต้องสลับกันแล้วนะอะไรเงี้ยก็แบบคละๆกันแล้วก็หลังจากนั้นมาก็พูดคุยกันมากขึ้นแล้วก็สนิทกันมากขึ้นครับใช่
อ่าแล้วปีนี้ผลงานละครเราจะได้เห็นอะไรบ้างไหม
ก็จะมีเอ่อทางโมโนครับสองเรื่องครับก็เป็นซีรีส์ชื่อเรื่องว่าเอ่อมูเกิลครับเล่นกับพี่ไมค์บีเจไมค์ครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็น The Fridge ครับก็จะเล่นกับพี่เคนแล้วก็พี่หลินครับ
อ่าอ่าสุดท้ายหน่อยให้ไปฝากแฟนๆรอติดตามหน่อยผลงานของเราครึ่งปีแรกนี้
ครับผมก็เอ่อไบร์ทฝากผลงานของไบร์ททุกๆผลงานด้วยนะครับก็ครึ่งปีแรกก็จะมีหนังหนึ่งเรื่องนะครับแล้วก็จะมีเอ่อซีรีส์อีกสองเรื่องที่กำลังจะเปิดกล้องนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะได้ดูตอนไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกๆผลงานเลยนะครับ
โอเคค่
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ะ